สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาแฟนไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ เราจะไปรับรถใหม่กัน เป็นรถมือสองนะครับ ผมไปตามหาในกลุ่ม Facebook นะครับ อยากจะได้รถกระบะเอามาให้แม่ขายของนะครับ ก็ได้เป็น แอล สองร้อย นะครับ สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เพราะว่าราคาผมต่อได้ค่อนข้างดีนะครับผมต่อได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ คันนี้ <laughs> เราเดินทางด้วยระยะทางประมาณ หกร้อย กว่ากิโลนะครับ เกือบ เจ็ดร้อย โล แฟนผมก็บ่นอยู่ว่าปวดตูด <laughs> เคยเคยนั่งแต่รถยนต์นะครับ วันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไป ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ ใกล้จะถึงขอนแก่นนะ ไม่ใช่ใกล้จะถึงนนทบุรี ผมตั้งเป้าไว้ว่าคืนนี้นะครับ จะไปพักที่โคราช ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ฝนใกล้จะตกแล้วด้วยนะครับ
ลมแรงมาก
ก็ลมลมค่อนข้างแรง ไปครับ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมออกจากปั๊มมาแค่นิดเดียวนะครับ ฝนตกแรงมาก เอารถเข้ามาจอดข้างในร่มนะครับ ถือวิสาสะเข้ามาขอพักนะครับ มันเป็นที่พักของคนงานนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาบุกรุกนะครับ แต่ว่าฝนมันตกแรงจริงๆ ก็เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับ แล้วฝนหยุดแล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมจอดเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มเอสโซอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ น้ำมันหมดนะครับ ไม่ไม่ได้หมดจนรถดับนะ มันหมดแค่ถึงขีดแดง ผมก็เลยจอดเติมน้ำมันแล้วก็พักคนพักรถด้วยนะครับ ก็ไป เดี๋ยวเราไปถามคนซ้อนท้ายกันดูหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงเลย
ปวดตูด <laughs>
<laughs> เคยนั่งแต่รถปิกอัพนะครับ <laughs> เป็นไง โอ้โห ดูสภาพข้างหลัง <laughs> โดน โดนโคลนเดด <laughs> ก็วันนี้เราจะลุยๆกันหน่อย ผมรอให้ฝนหยุดมันก็ไม่หยุดนะครับ มันตกอยู่ตลอดเลย ผมก็เลยออกมาเลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาเที่ยว เที่ยวแบบน่าจะจำไปตลอดชีวิตเลยนะครับ รอบนี้ ก็ไม่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์ไกลขนาดนี้มาก่อนนะครับ ข้างหน้านี้เราเอาอะไรมาบ้าง มีน้ำกินหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็มีสัมภาระพวกยาสีฟัน แปรงสีฟันอะไร พวก power bank โทรศัพท์ก็มีนะครับ แล้วก็มีเชือก อันนี้เชือกผมเอาไว้รัดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาเรากลับ ถ้าเผื่อเราซื้อได้จริงๆ เราก็จะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถปิกอัพนะครับ แล้วก็จะขับกลับมาเลย เพราะว่าที่ผมสาเหตุที่ผมไม่เอารถปิกอัพไปก็เก๋เขาขับรถในเมืองไม่ค่อยได้นะครับ มันเมืองกรุงเทพเลยนะ รถมันเยอะนะครับ เอะอะอะไรก็บีบแตรลงมาต่อยกัน ขับไม่ได้แบบนี้ไม่ไหวนะครับ ก็ฝนน่าจะตกสุดทางจนไปถึงกรุงเทพนะครับ ผมว่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอน้ำพอง ผมก็จะขับไปจนถึงโคราชนะครับ คิดว่าจะไปพักโรงแรมแถวแถวโคราชที่ผมเคยพักนะครับ มันคืนละสองร้อย สองร้อยห้าสิบเองนะครับ ก็ยุคนี้นะครับ เราต้องประหยัดประหยัดได้ประหยัด ผมขับมอเตอร์ไซค์มาก็เพราะว่าผมประหยัดนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เช้าวันที่แปดเดือนมีนานะครับ ก็เมื่อวานเราเดินทางกันตอนวันที่เจ็ดนะครับ ก็วันนี้ก็เช้าของอีกวันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชแล้วนะครับ ก็มาพักโรงแรมอะไรไม่รู้นะครับ เขาติดป้ายไว้คืนละสามร้อยห้าสิบ ก็แวะเข้ามา แต่ว่าได้จ่ายจริงสี่ร้อย <laughs> ก็ไม่เป็นไร เราเหนื่อยนะครับ วันนี้เราเตรียมตัวเดินทางกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าๆ ก็เตรียมของขึ้นรถกันแล้ว อันนี้ก็กระเป๋าเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับ ผมนึกว่าตัวนี้จะกันฝนได้กันไม่ได้นะครับ <laughs> เมื่อวานเปียกนะครับ เสื้อผ้าเปียก ก็ยังดีที่เป็นห้องแอร์นะครับ เอาผึ่งผึ่งแอร์ไว้มันก็แห้งนะครับ ก็ทำการเตรียมของนะครับ น่าจะเสร็จแล้ว อันนี้ก็สัมภาระ
ขวดน้ำ
พวกขวดน้ำนะครับ อันนี้จะเอาไว้ข้างหน้าจะได้หยิบง่ายหน่อย ก็ประมาณนี้พวก สิ่งของพวกแบตเตอรี่ก็ตรงนี้นะครับ มีเยอะอยู่ อันนี้ก็หลายอย่างนะครับ พวกกระเป๋าตังค์ การแต่งตัวก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เราไม่ใช่สายแว้นอาชีพ <laughs> หมวกกันน็อกก็ยืมมา ผมก็ได้หมวกใหม่นะครับ ก็ไปซื้อใหม่ ไปยืม ไปยืมไม่มีนะครับ มีใบเดียว ก็เลยได้ซื้อใหม่หนึ่งใบนะครับ ชุดก็ประมาณนี้แหละ ก็ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแวะ ร้านของพี่สามารถ ไม่ ไม่ใช่พี่สิ รุ่นเดียวกันเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวจะไปแวะซื้อพวก เป็น เป็นถุงใสที่มันเหมือนกระสอบอะครับ เอามา เอามาคลุมตรงนี้ เวลาฝนตกมันจะได้ไม่เปียก เพราะว่าเมื่อคืนมันเปียกนะครับ ตัวนี้มันกันน้ำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปแวะตลาดเทิดไทยนะครับ ตลาดขายส่งผลไม้ แล้วก็มีพวก ของกินเอามาขายด้วยนะครับ ก็ไปแวะกินข้าวกันที่นู่นเลย จอดกินข้าวแป๊บครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ แชะก่อน ขอแชะก่อน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว สภาพรถพี่เขาส่งรูปไปให้ผมดูยังไงก็สภาพอย่างนั้นเลยนะครับ แบบโคตรสวยเลย ถ้าราคานี้ผมว่าหาไม่ได้นะ อันนี้พี่เข้าใจดีมากนะครับ ก็ขอต่อนะครับ ขอต่อลงนิดนึง พี่เขาก็ให้ พี่เขาขายขาดทุนซะด้วยนะ พี่เขาบอกว่าซื้อมาประมาณสี่หมื่นนะครับ แล้วก็ทำไปอีกเยอะเลย ดูภายในนะครับ อาจจะมืดนิดนึง เปิดไฟได้ไหม อ๋อ ไฟไม่ติด โอเค เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ตอนนี้ดูคร่าวๆไปซะก่อน ล้อก็สวยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักคงจะไปลองขับดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจี นะครับ ที่เขาบอกเป็นเครื่อง Toyota เครื่องหกสูบนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน อันนี้วางเครื่องมาใหม่นะครับ ทะเบียนสี่สามตัวเลย โอ้โห สภาพสวยมาก ก็ผมเพิ่งจะมาถึง เดี๋ยว จ่ายตังอะไรเสร็จผมก็จะขับกลับเลยนะครับ เป็น อันนี้เป็นชุดโอนลอยใช่ไหมพี่ผมก็เอาไปโอนที่นู่นเลยเนาะ
โอ้ยลอยครับไปไปไปจ้างจ้างเขาลงชื่อได้เลย
โอเคครับ
เอาลงชื่อ
ภาษีหกห้า อันนี้ยังไม่ขาดใช่ไหมพี่
เพิ่งต่ออ่ะ
เพิ่งต่อโอเค
เพิ่งต่อมาได้เดือนเดียวเอง
สวยไหมทุกคน ก็อันนี้ซื้อไปให้แม่นะครับ แม่จะเอาไปขายผลไม้ กระบะไม่ผุนะครับ พี่เขาน่าจะทำมาให้แล้ว
ซื้อมาไม่ถูกซื้อมาสภาพนี้เลยเราซื้อมาสภาพนี้เหมือนกัน
อ๋อ โอ้โห
แต่ว่าเรามาเก็บเราไม่ได้เก็บตรงอื่นเลยเราเก็บเครื่องอย่างเดียวเลย
อ๋อ เก็บเครื่อง
เก็บข้างใน
แอร์พี่เขาก็ทำมาให้แล้วนะครับ คันนี้มีแอร์ด้วย เป็นไงครับ สวยนะ พี่เขาจะขายเพื่อไปออกรถใหม่นะครับ พี่เขาบอกว่าซื้อคันนี้มาเพื่อเอามาหัดขับนะครับ <laughs> เป็นไง
ขับรถไม่เป็นเหมือนกัน
<laughs> ขับไปแล้วก็จะไปออก พี่บอกจะไปออก ดีแม็ก เครื่อง สามพัน ก็โอเคนะ เครื่อง สามพัน เพื่อนผมขับน่าจะประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรครับ ประหยัดอยู่ตัวนั้น โอเค ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวละเอียดกันอีกทีนึง ก็เดี๋ยวผมขอไปขับลองดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจ่ายตังค์พี่เขาเสร็จแล้วก็จะขับกลับบ้านเลยนะครับ นี่รถเวฟแดง เดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถคันนี้นะครับ แล้วก็กลับบ้านด้วยกัน ไม่ได้เอามาทิ้งนะ <laughs> อันนี้ก็โอ้โห ทรหดมาก ขับแบบยาวๆเลยนะครับ หกร้อยกว่ากิโลนะครับ เกือบเจ็ดร้อยโล และอีกนิดหน่อย ก็โอเค เรามาถึงบ้านพี่เขาอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะขับคันสีน้ำเงินนี้นะครับ กลับบ้านสกลนคร วันนี้ก็น่าจะยาวเลยนะครับ ถึงโคราช น่าจะนะครับ ไปจอดพักที่โคราช โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันน่าจะที่สกลหรือไม่ก็โคราชนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเดินทางกลับกันนะครับ ตอนนี้ผมมาจอดเติมน้ำมันที่ ปั๊มเอสโซนะครับ ก็โดนไปลิตรละ สามสิบเก้าบาท สี่สิบกว่าสตางค์นะครับ ก็มาดูในไฟแสงสีนิดนึง ก่อนจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็ผมจะไปนอนที่โคราชนะครับ คิดว่านะ น่าจะไปให้ถึงนะครับ ก็ตัวนี้เราเติมเบนซินไปนะครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เต็มถังหมดไปประมาณ สองพัน บาทนะครับ ห้าสิบ ลิตร อ่า ตุ๊กตาหน้ารถ ขากลับเราได้นั่งรถกระบะแล้วนะ
ใช่ ไม่ปวดตูดแล้ว
<laughs> ก็คันนี้มีแอร์นะครับ กระจกไฟฟ้า แล้วก็มีวิทยุ มี อ่า วิทยุนี่ต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละคร่าวๆ พวงมาลัย power นะครับ ครบเลย เอาไปใช้งานแบบจบๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ล้อสวยมาก จัดทรงมานิดๆนะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะโหลดมาแหละเนาะ สวยๆเลย น่าขับมาก กระบะไม่ผุนะครับ ก็ประมาณนี้ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ผมได้มา สามหมื่นห้าพัน ราคาแบ่งปันนะครับ ก็เป็นราคามิตรภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะ add เฟซพี่ชายเข้าไปนะครับ ก็พี่เขาบอกว่า add ผมมาแต่ว่ามันขึ้นติดตามนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป add พี่เขานะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ พูดยืดยาวแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันหน่อยนะครับ มันสตาร์ทยังไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ดอกบอก <laughs> โอเค เสียบกุญแจผิดดอกครับ <laughs> ไฟขึ้นนะครับ อ่ะ มาฟังเสียงกันนะครับ ได้ยินเสียงกันไหม <laughs> เสียงเป็นลูกๆเลย ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาถึงเมื่อคืนตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มพอดี ก็ สภาพยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลย อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาแม่ไปเจิมรถที่วัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าหมดน้ำมันไปเยอะไหม ผมเติมน้ำมันไป สามพันสามสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถเลยละกัน โอเค เดี๋ยวรอให้มันขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเติมครั้งแรกนะครับ ผมเติมไปเต็มถังประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองก็มาเติมเต็มถังอีกทีอยู่โคราชนะครับ แต่ว่าครั้งที่สองคือน้ำมันยัง ยังลงไม่ถึงครึ่งถังเลยนะครับ ผมก็เติมเต็มไว้ ก็รอบนี้เหลือประมาณครึ่งถังนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ เลยครึ่งมานิดนึงนะครับ ก็รวมๆแล้วผมเติมน้ำมันไป สามพันสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็เหลือน้ำมันในถังให้ใช้อยู่ประมาณนี้ โดยรวมก็ถือว่าไม่เปลืองมากนะครับ อะไร ก็โดยรวมถือว่าไม่เปลืองมากนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยแหละ แต่ว่าคันนี้ผมขับมาประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ไม่เกิน หกสิบ เลย เพราะว่าผมไม่กล้าเหยียบนะครับ กลัวมาไม่ถึงบ้าน แต่ว่า จริงๆแล้วรถไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ความร้อนก็ปกติ ความร้อนมันจะขึ้นอยู่แค่ นี่นะครับ ความร้อนขึ้นอยู่แค่ขีดขีดขาวนะครับ ไม่เกินขีดขาวเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้น ขึ้นถึงครึ่งหรือเปล่า ถ้าถ้าเป็นรถปกตินะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยขึ้นไม่ไม่ถึงขีดขาว คือความร้อน ความร้อนไม่ไม่เกินขีดขาวเลยนะครับ เข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ อยู่แค่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ความเร็วขึ้นปกตินะครับ ผมก็ขับอยู่แค่หกสิบนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ